สวัสดีครับ วันนี้ก็เข้าติดตั้งนะครับที่นครปฐมนะครับกำแพงแสนนะครับ ตัวนี้นะครับ RS ตัวท็อปเลยเครื่อง 3,000 นะครับ เรามาดูงานติดตั้งกล้องหน้าหลัง 4K หลัง Full HD เทียบเท่า 2K เลยนะครับ ก็ราคาพร้อมติดตั้งชุดนี้อยู่ที่ 6,500 บาทครับ ผมจะให้ดูมุมมองด้านหลังกันก่อนนะครับสำหรับการเดินสายนะครับ นี่คันนี้ก็แบบโอ้โหใหม่ป้ายแดงนะครับ แต่งมาเลยนะครับ สวยครับรถรุ่นนี้สวย แล้วก็งานติดตั้งดีๆ แบบว่าเนียนเหมือนออกมาจากศูนย์มาดูกัน เห็นไหมจุดนี้ส่วนมากนะครับ ถ้าใครแกะไม่เป็นนะครับ แกะแล้วมันจะไม่สนิทตรงนี้เห็นไหมอันนี้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ สนิทเหมือนเดิมน้ำก็ไม่เข้า ตรงนี้ก็ไม่มีรอยงัดแงะ แล้วก็ตัวกล้องตรงนี้นะครับไม่ต้องเจาะนะครับ สายก็สามารถทับเข้าไปได้เลย ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เสียหายเราเปลี่ยนให้ใหม่อยู่แล้ว เพราะว่าเป็นของเรานะเราจะไม่เจาะตัวรถของลูกค้า งานเก็บสายก็เดินให้เนียนๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ ด้านหลังก็ประมาณนี้ ต่อมามาดูมุมมองกัน ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็การเดินสายนะครับ ส่วนมากทั่วไปเลยอ่ะ เล็งและเสียบกับช่องจุดบุหรี่ใช่ไหม คนใช้รถก็ต้องการชาร์จแบตชาร์จอะไร แต่เราก็ไปเสียบเขาตรงนั้น อันนี้ไม่ต้องนะครับ ก็ กล่องฟิวส์เลย ไม่มีปัญหาอะไร ตัวกล้องนะครับนี่ 4K นะครับ เก็บงานให้เนียนๆแบบนี้เลย ไม่เกะกะสายตา พักหน้าจอได้แบบเนียนๆเลย ก็คือมืดไปเลย ครับในตัวกล้องไม่มีแบตเตอรี่ ไม่มี capacitor อากาศร้อนแดดร้อนๆแบบนี้ครับไม่ต้องกังวลนะครับ ไม่กลัวแบตบวมแบตระเบิดแน่นอนนะครับ ตัดไฟ auto อยู่แล้วนะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับ ก็ พี่เขาก็ติดตั้งเป็นคันที่ 4ประมาณ 4 คันแล้วนะครับ ที่จะติดตั้ง เพราะว่าเขาออกรถใหม่ก็คิดถึงเราเสมอก็ขอบคุณนะครับที่ไว้วางใจนะครับ ก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเลยที่เราใส่เข้าไปให้ก็มีการอัปเดตตลอดนะครับกล้องของเราสนใจก็ติดต่อทางเพจพูดคุยกันก่อนสวัสดีครับ